สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อ แท้ติดรถนะครับคลิปที่สองของวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Fortuner ตัวใหม่ นะครับล้อตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าก็สามารถใส่ได้กับรถหกรูมาตรฐานได้ทั่วไป นะครับของ Toyota ใส่ได้เลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Vigo Revo Fortuner Legender ใส่ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Toyota อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับ อ่าขอบสิบแปดตัวนี้นะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบ นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนนะครับทักมาได้นะสินค้ามีบริการนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ